สวัสดีครับ ผมปอนนราวิชญ์ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมา ขบคิดในเรื่องที่สำคัญกับทุกคนไม่ว่าทุกคนกำลังจะ ทำงานหรือว่ากำลังเรียนอยู่หรือว่าอยู่ในสายงานไหน ผมคิดว่าหลายคนน่าจะได้เคยได้ยินประโยคนี้ครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณก็คิดถูกแล้ว นี่เป็นประโยคจากเฮนรี่ฟอร์ดผู้ก่อตั้งบริษัท Ford Motor Company ชายผู้พิสูจน์ตัวเองจากบุคคลธรรมดา กลายเป็นเจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่ แล้วอะไรคือสิ่งที่แยกระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ล้มเหลว อาจจะเป็นโอกาสที่เขาได้รับทักษะหรือว่าเป็นความสามารถ บางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งในนี้ครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนลองคิดภาพตามเรื่องราวของ สองพี่น้องเจ้าของร้านจักรยานสู่ ผู้เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาลครับ ใช่แล้วครับสองพี่น้อง มีชื่อว่าสองพี่น้องตระกูลไรท์ เออร์วินและวิลเบอร์ไรท์ พวกเขามีความฝันและแรงบันดาลใจตั้งแต่เด็กว่าอยากจะบินได้เหมือนนก และบวกกับได้อ่านและศึกษาตำราเกี่ยวกับเครื่องบินและเครื่องร่อนของนักประดิษฐ์ท่านอื่นๆ พวกเขาได้ใช้เวลาในการศึกษา ความล้มเหลว และความสำเร็จของนักประดิษฐ์เหล่านั้น แต่ว่าเส้นทาง ของพวกเขานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องเผชิญหน้ากับ อุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ด้านเทคนิค การเงิน หรือว่าแม้แต่ เรื่องที่คนรอบข้างเชื่อมั่นในตัวเขา พวกเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตั้งคำถามมากมาย อย่างเช่น นักดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าไซมอนนิวคอมที่เขาได้กล่าวไว้ว่าการบินด้วยเครื่องจักรที่หนักกว่าอากาศนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ คิดดูสิครับว่า สองพี่น้องตระกูลไรท์ต้อง เผชิญกับคำพูด วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าข้อสงสัยต่างๆมากมาย เพราะว่าทางทฤษฎีในยุคนั้นเนี่ย ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และกฎฟิสิกส์นั้นยังไม่รองรับ ว่าคนเราสามารถบินได้ แต่พวกเขาก็มีทัศนคติที่ แข็งแกร่ง มีทัศนคติที่ดีในการ ต่อสู้กับปัญหาแล้วก็ทำตามความฝันเขา เขาได้นำข้อผิดพลาดในการทดลองมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแก้ไขต่างๆ ตลอดระยะเวลาของพวกเขาก็เจอปัญหามากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ จนกระทั่งในวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1903 ณ รัฐนอร์ทแคโรไลนา พวกเขาได้ทำการบินเครื่องบินที่พวกเขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ซึ่งบินได้เป็นระยะทาง 120 ฟุต เป็นเวลา 12 วินาที ซึ่งอาจจะดูไม่มากครับ แต่ว่า ก็เป็นระยะทางแล้วก็ เป็นก้าวแรกในการ พัฒนาและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ในการบินครับ แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดพวกเขายอมแพ้หรือว่าฟัง คำวิจารณ์ของคนอื่นตั้งแต่แรก ก็อาจจะทำให้พวกเราไม่มีเครื่องบินใช้ในทุกวันนี้ โลกของเราอาจจะเปลี่ยนไปจากนี้ ซึ่ง นอกจากสองพี่น้อง ตระกูลไรท์แล้วก็ยังมีตัวอย่างอีกมากมาย ที่แสดงให้เห็นว่าทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็น อีลอน มัสก์ ชายผู้ก่อตั้งบริษัทเทสลาและก็ SpaceX ที่หลายคนมองว่า เขาเป็นคนบ้า เพราะว่าเขาพยายามทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ตลอด หรือแม้แต่ J.K. Rowling ผู้ที่เขียนนิยาย แฮร์รี่พอตเตอร์ โดย J.K. Rowling เนี่ยถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธมากถึง 12 ครั้ง ก่อนที่เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะดังขึ้นมา สุดท้ายนี้ ทัศนคติที่ดีทำให้เราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆได้ ทำให้เรามองเห็น โอกาสท่ามกลางปัญหา และทัศนคติเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถเปลี่ยนเรา เปลี่ยนโลก และเปลี่ยนอนาคตได้